สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าช่วงเช้าๆนะคะ บรรยากาศคุณลูกค้าค่ะช่วงเช้า บรรยากาศดีเลยสำหรับวันนี้นะเอาใจแบบผู้ชายบ้างนะคะ ผู้ชายได้ผู้หญิงได้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ตู้นี้ถือว่าเป็นตู้วินเทจเลยก็ว่าได้นะเป็นเสื้อยืดคุณผู้ชายนะคะแล้วก็เน้นเป็นสีขาว ขาวมีตั้งแต่สกรีนไม่สกรีน คุณลูกค้าขาปรับปนกันไปนะคะขาวจั๊วะขาวแบบไหนเดียวเรามาดูกัน เป็นป้ายนี้ค่ะคุณลูกค้าขาเป็นตู้งาน The World Rack หรือว่าจะเป็นตู้งานวินเทจของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะจ๊ะ 45 กิโลนะ คุณลูกค้าค่ะราคา 6,000 บาท เอาขึ้นใหม่เดี๋ยวค่ะ ใหม่มาก คุณพี่ขาใหม่มากสะอาดมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีแบรนด์แบบไหนยังไง แล้วก็เรื่องทรงเรื่องไซส์นะคะราคา 6,000 บาท น้ำหนักค่ะ คุณลูกค้าค่ะ 45 กิโลจำนวนชิ้นเนี่ยขออนุญาตประมาณการก่อนนะจ๊ะ 200 ถึง 220 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวค่ะ คุณลูกค้าค่ะ 27-28 บาทนะจ๊ะบ้านงามเนาะเฮอร์เน็ตใช่ไหมคะอ่ะตัวนี้แบรนด์ตัวแรกเลยของเราเป็นเฮอร์เน็ตจ้ะคุณพี่ค่ะเฮอร์เน็ตนะจ๊ะตัวนี้จะเป็นของ cotton ลอยนะคะอ่ะไปเรื่อยๆไปกันเลย ไปต่อตัวนี้จะเป็นขาวล้วนเฮอร์เน็ตจ้ะเฮอร์เน็ตตัวนี้จะเป็น cotton ลอยคุณลูกค้าค่ะ cotton ร้อยหลักๆจะเป็นงานเสื้อยืด เสื้อยืดคุณผู้ชายนะจ๊ะเดี๋ยวขออนุญาตดูไซส์นิดนึงไซส์น่าจะประมาณไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะอันนี้จะเป็นขาวล้วนล้วนๆเลยก็มีคุณพี่ขาล้วนๆเลยก็มีสกรีนบ้างไม่สกรีนบ้างบิ๊กโลโก้มาหมดนะเดี๋ยวเรามาดูกันฟุตค่ะคุณลูกค้าค่ะถ้าเป็นเสื้อยืดขาดไม่ได้พลาดไม่ได้ต้องเป็นฟุตแล้วก็กิวเดนนะด้านหน้าด้านหลังค่ะเป็นเหมือนโฆษณานิดหนึ่งนะสำหรับตัวนี้ เสื้อขาวจะเป็นแบบเทศกาลกินเจใกล้แล้วบ่
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วเดือนหน้าอุ้ยเดือนหน้าวะซ่านเมื่อนี้ก็ยิบเก่าแล้วมื้ออื่นก็เดือนแทบจะเป็นเดือนหน้าแล้วไม่กี่วันก็เดือนหน้าแล้วก็เดือนตุลาแล้วคุณลูกค้าค่ะย่างเข้าเดือน10ฝนกระตกน้ำกระท่วมคุณลูกค้าค่ะใกล้แล้วใกล้แล้วช่วงเทศกาลกินเจก็ได้เข้าพรรษาออกพรรษาได้หมดเลยนะคะจะเป็นเสื้อขาวของเรา หรือคุณลูกค้าบางท่านเอาไปทำเป็นมัดย้อมเป็นพีมีนพีคือเป็นวัฒนธรรมแท้กล้องได้ไหมที่เป็นเหมือนอย่างนี้
อ่าใช่ใช่
อย่างนี้ อย่างนี้ได้ไหมเห็นเต็มตัวไหมคะได้นะเพราะว่าเมื่อกี้นี้เป็นเหมือนเห็นแต่เสื้ออุ้ยเซลล์ก็สวยไม่เห็นเซลล์เลยค่ะว่าย
ไม่เน้น
ไม่เห็นเลยเมื่อกี้เนี่ย
เขาไม่เน้น
เน้นน้อยเน้นหน่อยนิดนึงเอาไปต่อค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้เป็นของกิลเดนด้านหน้าเป็นสกรีนแบบนี้ด้านหลังค่ะคุณพี่ค่ะเรียบเรียบไซส์เล็กไซส์ใหญ่ประปนกันไปหรือว่าจะเป็นวัยรุ่นนะเป็นที่นิยมสำหรับบ้านเราก็คือไปทำมัดย้อมเคยทำไหมแต่เป็นวัยรุ่น
บัว
เอา จะคือบันนอกเถอะค่ะกล้วย มีแต่ซื้ออะคุณลูกค้าค่ะด้านหน้าเป็นสกรีนด้านหลังจะเป็นเรียบๆไซส์ประมาณไซส์ M ค่ะราคา 6,000 บาทจ้ะคุณลูกค้าค่ะเสื้อยืดสีขาวราคา 6,000 บาทขาวจั๊วมากคุณพี่ตีขายขอตัวไหนที่มันเปื้อนๆเยอะๆหน่อยนิดนึงนะมีไหมจ๊ะไม่ผ่านสักตัวเลยนะคะคุณพี่ไม่ผ่านสักตัวเลยถ้าไม่ผ่านเดี๋ยวขอไปเร็วๆนะ คุณพี่ขาเกรด A ราคา 6,000 บาทแต่ตัวนี้เรามีไปทั้งงานเกรด A แล้วก็เกรด B เกรด A แล้วก็เกรด B อุ้ยตัวนี้หวานมากน่ารักเชียวไซส์ประมาณไซส์ S ค่ะ ขาวสะอาดใหม่ๆกันเลย ตอนนี้ยังขาวจั๊วอยู่นะคุณพี่นะเอาไปทำมัดย้อมเอาไปขายคุณพี่ขาต้นทุนประมาณการ27 บาทต่อยอดได้เลยนี่จากลูกค่ะว่าเป็นลูกนี้ลูกเดียวป่ะ อ๋อมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวหัวเดือดหัวไม่เถื่อนวินเทจวินใจเอาไปได้เลยตัวนี้เป็นงานเมการาคา 6,000 บาทเกรด A แน่นอนคุณพี่จ๋าได้ตามรีวิวนี้เลยนะป้าตัวนี้ใหม่มาก ใหม่มากคุณพี่ แล้วหลักๆจะเป็นงานคอกลมค่ะคุณพี่ขาเป็นงานคอกลมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีคอวีติดมาหรือเปล่านะจ๊ะ อันนี้แบรนด์เหรอจ๊ะ Under Armour จ้ะคุณพี่ค่ะตัวนี้เป็นของ Under Armour ใหม่ๆกันเลย Gildan ค่ะด้านหน้าด้านหลังเป็นโฆษณาสวยๆค่ะคุณพี่นะคะหรือจะเป็น Gildan ค่ะ Gildan ค่ะแล้วจะมีเป็นรูปสกรีนด้านหน้าแบบนี้นะคะหลักๆจะเป็นงานตัวเสื้อยืดสีขาวเป็นคอกลม Gildan ค่ะคุณลูกค้าค่ะว้ายขอโทษค่ะกล้วยแล้วก็ Gildan ค่ะคุณพี่ค่ะ Gildan นะคะโอ้โหมาเลยจ้ะฟุตค่ะ ฟุตค่ะตัวนี้น่าจะเป็นมือหนึ่งค่ะเป็นกระดาษที่ยังไม่แกะออกมาเลยนะคะ ฟุตแบบนี้ก็ได้นะคะเฮอร์เนตค่ะด้านหน้าด้านหลัง เสื้อยืดสีขาวคุณผู้ชายใส่ได้คุณผู้หญิงใส่ดีราคาประหยัดตอนนี้เรามีเป็นทั้งเกรด A แล้วก็เกรด B นะคุณพี่นะเกรด A ตัวนี้เป็นตู้ดูโวแรกของเราค่ะราคา 6,000 บาทเกรด B งาน SP เราราคา 4,000 บาทซื้อเยอะลดเยอะคุณพี่จ๋าทักทายสอบถามเข้ามาก่อนได้นะจ๊ะ ตัวนี้ขออนุญาตเซตรวมโอ้โหใหม่ใหม่ ใหม่มากคุณพี่ แจ้งคุณลูกค้านิดนึงค่ะไม่แน่ใจว่าคุณลูกค้าดูไลฟ์สดนะตอนนี้กี่ท่านเข้ามาแล้วค่ะแอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยคุณลูกค้าค่ะแจ้งนิดนึงนะตอนนี้มีมิจฉาชีพเยอะมากคุณพี่ค่ะมิจฉาชีพก็ได้นะหลอกลวงก็เยอะนะคุณพี่นะ นะคะขอแจ้งนิดนึงว่า บริษัทบัคของเรานะไม่มีนโยบาย บิงระบองหรือเปล่าคะเนี่ยกล้วย บริษัทบัคของเราไม่บิงระบองเนาะ ตัวนี้เป็นของบิงระบองเอาแบรนด์ก่อนคุณพี่เนาะบิงระบองเป็นขาวล้วนจากคุณพี่ขาวเรียบขาวผู้ดีแบบขาวสะอาดมากบิงระบองตัวนี้ค่ะคุณพี่ค่ะดูค่ะ ขาวๆสะอาดสะอาดกันเลยนะไม่มีนโยบายให้คุณลูกค้าสมัครสมาชิกนะคุณพี่นะนะคะไม่มีแบบโอนตังมาสมัครสมาชิกนะแอลอยากให้คุณลูกค้า save ความปลอดภัยค่ะคุณพี่ค่ะอันดับแรกเลยทักหาแอดมินก่อนก็ได้ก่อนที่จะโอนตังนะคะหรือว่าจะทักหาพนักงานขายควบคู่กันไปก่อนก็ได้หรือก่อนที่จะโอนตังให้พนักงานขายนะแนะนำให้ทักหาแอดมินอีกรอบก็ได้ควบคู่กันไปบริษัทบัคของเรามีที่ตั้งที่แน่นอนมีหลักแหล่งที่แน่นอนและก็มีที่เดียว คุณลูกค้าจ๋ามีที่เดียวนะมีที่บริษัทอยู่ที่สมุทรสาครเส้นเอกชัยบางบอนประมาณ149มีที่นี่ที่เดียวคุณพี่ขาจะไม่มีที่อื่นจะไม่มีสาขาจะไม่มี ระบบย่อยอื่นจะไม่มีแล้วก็เรื่องโอนตังนะคะเน้นย้ำอีกรอบนะคุณพี่นะไม่มีให้สมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคุณพี่คะอ่ะไปต่อที่เสื้อยืดสีขาวค่ะตู้นี้เป็นตู้ The World Rack ของเราตู้วินเทจนั่นเองฝากไว้ด้วยค่ะคุณลูกค้าค่ะไว้อ้อมอกอ้อมใจป้าดดูค่ะ สวยอ่ะอันนี้ปลาอะไรเอ่ย ผ่านค่ะกล้วย น่าจะไปหาอีกนานถ้าสำหรับให้ทายนะว่าปลาอะไร หลักๆจะเป็นยืดค่ะคุณพี่ค่ะหลักๆจะเป็นยืดแต่ว่าเรื่อง คอจะเป็นงานคอกลมไซส์ L ขอสตาร์ตตั้งแต่ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ค่ะคุณลูกค้าค่ะเล็กใหญ่ประปนกันไปตัวนี้จะเป็น cotton ล้วนแล้วก็สกรีนค่ะจะมีตั้งแต่ big logo ไม่ big logo โฆษณาประปนกันไปแต่หลักๆจะเป็นงานขาวป๊าดขาวมากคุณพี่ขาวสะอาดเลยอะ ขาวแบบสะอาดเลยแต่ว่าเป็นผ้าขาวแต่ว่าบางจุดเล็กๆน้อยๆอาจจะเจอบ้างตรงคอปกจะมีเปื้อนแทบจะไม่เห็นค่ะคุณพี่ทุกวันนี้แช่ผ้าขาว แช่ผ้าขาวน้ำยาฟอกทุกอย่างนะคุณพี่นะลองศึกษาดูนะแต่ว่าไอ้ว่าผ้าขาวเป็นผ้าที่ทำความสะอาดค่อนข้างง่ายนะจ๊ะโอ้เท่ๆแบบนี้ก็มีจ้ะ
กิลเด้นค่ะ
สองตัวนี้เป็นของ Gildan ค่ะคุณพี่ค่ะด้านหน้าด้านหลังไซส์ประมาณไซส์ L ค่ะ Gildan สวยๆไซส์ประมาณไซส์ M ค่ะคุณพี่ถ้าพูดถึงเสื้อยืดนะเรามีเยอะมากจะเป็นยืดขาวเกรด A เกรด B ยืดเน้นเป็นสกรีนเน้นโฆษณานะคะเน้นเสื้อยืด big logo นะเน้นเสื้อยืดอะไรนะ นัดคานะคะเสื้อวงเสื้อทัวร์คุณพี่ขายืดตอนนี้เรายังมีนะหรือว่าจะเป็นเสื้อยืด Ralph Lauren ก็ได้ค่ะคุณพี่ขาหลากหลายแบรนด์นะคะทักทายพูดคุยสอบถามมาได้นะจ๊ะ โอ้โหแต่ตอนนี้เอาเสื้อยืดสีขาวเราไปก่อนเกรด A ค่ะราคา 6,000 บาทเท่านั้นค่ะ Gildan ค่ะ Gildan ค่ะคุณพี่ค่ะใหม่มาก Gildan ค่ะ
กิลเด้น
Gildan ค่ะคุณพี่ค่ะ แล้วก็ Gildan ค่ะด้านหน้าด้านหลังค่ะตัวนี้โอ้โหจัวมากตัวนี้สะอาดมาเลยค่ะ Gildan ค่ะคุณพี่ค่ะไซส์ประมาณไซส์ M จ้ะ
โน
อาจจะเป็นคละแบรนด์บ้างไม่คละแบรนด์บ้างนะ อาจจะเป็นแบรนด์ที่คุณลูกค้าเล่นอยู่ก็ได้ แต่เท่าที่ดูก็จะเป็นของ Gildan แล้วก็ฟุตนะคะ มี Billabong ด้วยนะคุณพี่นะ อาจจะมีติดมาบ้างป๊าดแต่ว่าความใหม่ความสะอาดเรายอมแพ้เขาเลยคุณพี่ ตัวนี้เป็นคอวีค่ะ สวยเหมือนกัน คอวีส่วนมากหลัก ๆ ก็จะเป็นงานคอกลมนะจ๊ะอ่ะตัวนี้ค่ะ เป็นมือหนึ่งมาเลยจ้ะคุณพี่ ด้านหน้าด้านหลังค่ะ มือหนึ่งปลายห้อยมาเลยจ้ะ อูเป็นแฟชั่น อันนี้อาจจะเป็นผู้หญิงหน่อยนะคุณพี่นะ แถมมาหนึ่งตัวนะจ๊ะ ด้านหน้า ด้านหลัง ติดเป็นแบบว่าโฆษณามาบ้างนะคุณพี่นะ Gildan ค่ะ ด้านหน้าด้านหลังค่ะ แต่ความใหม่นี้ให้เขาเลย มีแค่ลูกนี้ลูกเดียวค่ะ คุณพี่ค่ะ ต่อยอดได้เลยนะ ราคาค่ะ 6,000 บาทเท่านั้น ต้นทุนต่อชิ้น 27 บาทค่ะ คุณพี่ค่ะ ขาย3ตัวร้อย
มีพี่สอบถามมาคะเสื้อยืดอะไร
คุณพี่ขาตัวนี้จะเป็นเสื้อยืดสีขาวคุณผู้ชายค่ะ แต่เท่าที่แอลดูก็จะมีเป็นผู้หญิงติดมาหนึ่งตัวเนาะสามารถสวมใส่ด้วยกันได้ค่ะ เสื้อยืดสีขาว ผู้ชายนะคะ ราคา 6,000 บาท ตัวนี้เป็นงานเมกาค่ะ คุณพี่จ๋าเป็นตู้งานดู The World Rack ของเรา หรือจะเป็นงานตู้วินเทจก็ได้นะคะเสื้อยืดสีขาว แต่ไม่ได้ขาวล้วนก็มีนะคุณพี่นะ อาจจะมีตั้งแต่โฆษณาสกรีนบิ๊กโลโก้โลโก้นะ ติดมาหมดเลยนะสำหรับเสื้อยืดตัวนี้แต่หลักๆจะเน้นเป็นขาว ขาวประมาณนี้จ้ะคุณพี่ขาจะเป็นงานขาวล้วน อยากได้สีสันรหัสของเราจะแยกอีกต่างหากราคาก็จะไม่เหมือนกันนะคะสำหรับตัวเสื้อยืดนะจ๊ะสนใจ CF ได้เลยค่ะ คุณพี่ขาไม่แห้งใหม่สะอาดมากดูค่ะ คุณพี่ไม่สะอาดพร้อมขายเลยก็ว่าได้สำหรับบางตัวนะดูค่ะ หยิบขึ้นมานี่พร้อมขายเลย ใกล้แล้วนะคุณพี่ขาออกพรรษานะคะ หรือว่าจะเป็นเทศกาลกินเจนะคะ เป็นอีกหนึ่งหมวดเลยนะ ที่อยากแนะนำจากราคาคุ้มมากนะคะ 6,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ นี่คุณพี่ขา คุณลูกค้าที่สอบถามเข้ามาดูค่ะไม่ใหม่ คือขาวเลยนะคุณพี่นะ ส่วนมากจะเน้นเป็นงานสีขาวค่อนข้างจะขาวจั๊วนะ จะไม่ค่อยมีขาวครีมขาวนวลขาวไข่นะคุณพี่นะ หลักๆจะเป็นขาวจั๊วค่ะ
ฮัน
ตัวนี้สามตัวนี้จะเป็นฮาเน็ตค่ะคุณลูกค้าขาใหม่มากดูค่ะ ใหม่สะอาดมาเลย จั๊วมาเลยค่ะ คุณพี่ฮาเน็ตค่ะ แล้วก็ฮาเน็ตค่ะ คุณพี่ค่ะ
กิวเดน
Gildan สองตัวนี้ Gildan ค่ะ ขาวเหมือนกันนะคุณพี่ ขาวเหมือนกันแต่อันนี้เป็นคอกลมค่ะ อันนี้ก็คอกลมค่ะ Gildan ค่ะ คุณพี่ค่ะ นี่ฟุตมาแล้วฟุตค่ะคุณลูกค้าค่ะด้านหน้าเป็นตัวภาษาอังกฤษด้านหลังจะเป็นเรียบๆแล้วก็ฟุตค่ะ คุณพี่ค่ะ ฟุตตัวนี้จะเป็นแบบขาวล้วนเลย ขาวสวยมาก ขาวเรียบๆแบบนี้ก็มีจากคุณพี่ค่ะ แล้วก็เป็นของคอตตอนร้อยนะคะ หลักๆจะเป็นเนื้อยืด เป็นผ้ายืด ใส่ง่ายใส่สบาย ไซส์ดีเลย ไซส์ประมาณไซส์ L ค่ะ คุณพี่ค่ะ ไปต่อที่ฟุตค่ะ คุณพี่ค่ะฟุตด้านหน้าเป็นสกรีน ด้านหลังเป็นโฆษณา CK Calvin Klein โอ้โห คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้ CK Calvin Klein ค่ะ นี่มาเปลี่ยนไปเรื่อยๆกรีนบ้างไม่กรีนบ้างนะคุณพี่นะ
Gildan
Gildan ค่ะด้านหน้าด้านหลังค่ะคุณพี่อุ้ยสกรีนสวยเนาะตัวนี้เนาะสกรีนได้เลย ไปต่อ
ฮาเน็ตค่ะ
ฮาเน็ตค่ะคุณลูกค้าค่ะ มาต่อด้านหน้าเป็นแบบตัวหนังสือภาษาอังกฤษแบบนี้ด้านหลังจะเป็นเรียบๆค่ะแบบนี้ก็ได้ไซส์ประมาณไซส์ M จ้า สุดคุ้มสุดประหยัดคุณพี่จ๋าอยู่จังหวัดอะไรกันบ้างคุณพี่ขาฝนตกไหมแต่สมุทรสาครของเรานะคะบรรยากาศดีเลยจากคุณพี่นะคะช่วงเย็นๆอาจมีฝนบ้างช่วงเช้าๆค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะแดดจ้ากันเลยทีเดียวเหมาะมากสำหรับที่เอาเสื้อผ้ามือสองของเราไปไลฟ์สดขายไปลงตลาดสดตลาดนัดค่ะคุณพี่ขาลงได้ทุกตลาดนะจ๊ะ ฮาเน็ตค่ะฮาเน็ตค่ะคุณลูกค้าค่ะด้านหน้าด้านหลัง
ฮาเน็ต Gildan
Gildan ค่ะคุณพี่ค่ะ Gildan นะคะอุ้ยอันนี้น่ารักมากเป็นรูปแบบเป็นรูปตาค่ะคุณลูกค้าค่ะแต่ว่าไม่ได้ตาโล่นะคุณลูกค้าค่ะตาสวดนะตัวนี้นะ มาค่ะน้ำค่ะอะไรคะ
รวม
อ๋อ ตัวนี้อาจจะเป็นเซตแบบแบนบ้างไม่แบนบ้างค่ะคุณพี่ค่ะ ไลน์นี้ด้านหลังของเราให้หมดเลยไหมจ๊ะ เอาหมดเลยไหม มาค่ะน้ำค่ะ
Gildan ค่ะ
อ่ะ Gildan ค่ะคุณพี่ค่ะ Gildan อันนี้เป็น oversize นิดนึงนะจ๊ะไซส์ประมาณ XL ค่ะคุณพี่ค่ะใหญ่ๆนิดนึง
พุทค่ะ
ฟุตค่ะคุณพี่ค่ะตัวนี้เป็นของฟุตนะคะด้านหน้าขออนุญาตดูเนื้อผ้าหน่อยนิดนึงตัวนี้เป็นของ cotton 100ค่ะคุณพี่ค่ะเป็นฟุตนะจ๊ะไซส์ดีดีไซส์ประมาณไซส์ M ไซส์ L ใส่เป็นแบบoversize ใส่ได้เลยผู้หญิงไซส์ S ไซส์ M สามารถสวมใส่ได้นะคุณพี่นะเล็ก ไซส์ไม่ได้ใหญ่เกินไปไม่ได้เล็กเกินไปแต่เน้นย้ำค่ะคุณพี่ค่ะ
เทสลา
เทสลาอันนี้เป็นเทสลา
เป็นเสื้อของเทสลา
อ๋อเป็นเสื้อของเสื้อของเป็นเสื้อของเทสลาแล้วก็เป็น
เป็นเสื้อ
USA ด้วย cotton 100จ้ะคุณพี่ อันนี้เอาแสดงว่าผ่านไปหลายตัวแล้วนะ
มีไปแล้วเหรอ
มีไปแล้ว 2-3 ตัวนะตรงเนี้ยกล้วย
สามสี่ตัวเลย
3-4 ตัวแล้วนะ
เป็นเสื้อของเทสลา
เนี่ย 3-4 ตัวแล้วเนาะกล้วยถ้าจำไม่ผิดเนาะ
อันนี้รวม
เดี๋ยวถ้าเป็นเรื่องแบรนด์คุณลูกค้าต้องไปดูอีกทีหนึ่งหรือว่าเราจะเอาใหม่ไหม
ได้
ได้ เอามา เอาไม่ต้องก็ได้ค่ะเดี๋ยวให้คุณลูกค้าไปลุ้นเนาะเดี๋ยวให้คุณพี่ไปดูอีกรอบนะคะ กล้วยได้เลยเหรอคะกล้วย อ่ะเรียบๆค่ะคุณพี่ขาสวย อุ้ยเรียบๆประสานสกรีนแบบเต็มตัวเลยอ่ะคุณพี่ขา
เต็มเลย
สวยๆเลยจะบอกว่าสกรีนค่ะกล้วยแต่บอกว่าเรียบๆดูค่ะคุณพี่ด้านหน้า
อันนี้เราจะหาฮาเน็ตค่ะ
ด้านหลังฮาเน็ตค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้ฮาเน็ตนะจ๊ะฮาเน็ตค่ะ ขาวล้วนเลยจ้ะจะเป็นคอวีค่ะคุณลูกค้าค่ะฮาเน็ตค่ะ
Gildan ค่ะ
Gildan ค่ะคุณลูกค้าค่ะด้านหน้าด้านหลังนะจ๊ะแต่ว่าไม่ใหม่เนาะไม่สะอาดมากคุณพี่
เป็นลายการ์ตูนน่ารัก
ไม่สะอาดเลยการ์ตูนน่ารักน่ารักค่ะเป็นรูปเหมือนปลาโลมาค่ะคุณลูกค้าค่ะหรือเป็นปลาวาฬไหมปลาวาฬปลาวาฬ เฮอร์เล่ค่ะคุณลูกค้าค่ะสกรีนด้านหน้าแบบนี้ด้านหลังจะเป็นเรียบๆนะคะเฮอร์เล่แบบใหญ่ๆมาเลยจ้า
Care Bear
Care Bear ค่ะสกรีนด้านหน้าด้านหลังเรียบๆอุ้ยสายหวานนะกล้วยเปลี่ยนได้ไหม นี่มาเลยจ้าเราเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่กระสอบนี้ได้ตามรีวิวทุกตัว คุณลูกค้าค่ะหยิบไป1ตัว2ตัว3ตัวไม่มีแน่นอนนะคะบางตัวเราอาจจะหยิบให้ดูไม่ทั้งหมดนะคุณพี่ค่ะแต่ว่าได้ทั้งหมดนี้เลยนะจ๊ะ45กิโลนะจ๊ะ นี่อันนี้ก็ใช่นะสัญญาอันนี้ค่ะคุณลูกค้าค่ะอะไรนะแบแบนี่แหละคุณลูกค้าค่ะ
ไม่เทสลา
โอเทสล่าโอคนละอันคนละอัน
ค่ะ
อ๋อ ข้างหน้าแล้วเปลี่ยนแล้วใช่ไหมคะกล้วยอ๋อเปลี่ยนแล้ว นี่มาเลยจ้า Gildan ค่ะคุณพี่ค่ะ Gildan หมดเลยนะจ๊ะ Gildan ค่ะอู้ด้านหลังค่ะคุณพี่ ไม่จั๊วมากตัวนี้ Gildan ค่ะ
พี่นันทิยาถามว่าราคาเท่าไหร่
คุณพี่ค่ะกระสอบนี้ราคา 6,000 บาทค่ะกระสอบนี้ราคา 6,000 บาทค่ะคุณพี่ค่ะได้ตามรีวิวนี้เลยนะคุณพี่หนา
ดิสนีย์พรินเซส
นะหยิบไป1ชิ้น2ชิ้นไม่มีแน่นอนจะมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวใหม่ๆอุ้ยดิสนีย์อ่ะคุณพี่ค่ะดูค่ะป้ายห้อยเปลี่ยนจากกล้วย เปลี่ยนไปเรื่อยๆมือหนึ่งนะคุณพี่นะขาวจั๊วขาวใหม่ขาวไม่มีที่ติเลยตัวนี้นะอะไรนะจ๊ะอันนี้รวมนะอันนี้ก็มาอีกแล้วนะอะไรลาล่าค่ะนี่เทสล่ามาอีกแล้วอุ้ยแบบนี้มาเยอะนะแล้วก็เป็นเหมือนมือหนึ่งจากกล้วยเป็นเหมือนมือหนึ่งมาเลยค่ะดูค่ะคุณพี่ค่ะ สวยๆกันเลยสำหรับคุณพี่ที่สอบถามเข้ามาสามารถ CF ได้เลยจากคุณพี่ไม่สะอาดข้อดีไม่สะอาดข้อดีราคาประหยัดข้อดีคุณลูกค้าขาได้ตามรีวิวนี้เลยนะคุณพี่ขาข้อดีของคุณพี่ขา F ได้เลยเพียงคำว่า CF หรือรับข้อดีค่ะคุณพี่ขาจ่ายยอด 6,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะข้อดีสุยางเพราะว่าใหม่แห้งคุณพี่ขาใหม่มาก Gildan จ้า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 และก็ Gildan จ้าคุณพี่ขา Gildan จ้าโอ้โหไม่อ่ะไม่แห้งอะไรจ้า
รวม
แบรนด์บ้างไม่แบรนด์บ้างนะคุณพี่จ๋าโอ้โหใหม่มากสะอาดมากเฮอร์เน็ตค่ะคุณพี่ขายขออนุญาตหยิบเร็วๆนิดนึงเนาะให้คุณลูกค้าแบบดูค่อนข้างเยอะนะคะก็หลากหลายกันไปค่ะ
กิวเดน
Gildan จากคุณพี่2ตัวคู่นะจ๊ะ Gildan นะจ๊ะ
กิวเดน
Gildan ค่ะคุณพี่2ตัวคู่ค่ะใหม่สะอาดนะคะ
รวม
เกรด A ด้วยราคาคุ้มด้วยคุณพี่ขาดูค่ะ เรียบๆก็มีค่ะมีตั้งแต่เป็นแบบสกรีนบ้างไม่สกรีนบ้าง big logo ไม่ big logo แต่หลักๆนะคะตัวนี้เขาจะเป็นของ cotton ร้อยเป็นเสื้อยืดคุณพี่ขาใหม่มากไม่บอกว่าไม่ได้หยิบแต่ตัวใหม่ๆโชว์ให้ดูนะใหม่อีหลีใหม่จริงคุณพี่ขาใหม่มากถูกใจไหมคะคุณพี่ขาถูกใจก็สามารถ CF ได้รับได้เลยนะจ๊ะใหม่ๆกันเลยค่ะคุณพี่ ฟุตค่ะคุณพี่ค่ะฟุตค่ะคุณพี่ค่ะด้านหน้าด้านหลังนะจ๊ะไซส์ก็ดีนะ ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L ค่ะไซส์ XL จ้า นะอูดูค่ะคุณพี่ สวยเลยอ่ะเป็นงานเมกาค่ะตู้โดแรกของเรา ดูค่ะ
กิลเด้น
Gildan ค่ะสองตัวนี้เป็น Gildan สวยๆค่ะคุณพี่ดูค่ะ Gildan นะจ๊ะ
ฮาเน็ตค่ะ
ฮาเนตค่ะคุณลูกค้าค่ะ ตัวหนังสือภาษาอังกฤษด้านหน้า ด้านหลังเรียบๆไซส์ประมาณไซส์ M สวยอะ ใหม่ โอนาวีค่ะคุณลูกค้าค่ะโอนาวีโอนาวีตัวนี้เป็นมือหนึ่งจ้ะคุณลูกค้าค่ะโอนาวีตัวนี้มือหนึ่งพลาสติกด้านหน้ายังไม่แกะแล้วก็ป้ายห้อยโอนาวีจ้ะเป็นการ์ตูนค่ะคุณลูกค้าค่ะโอนาวีคุณลูกค้าเอาเลยไหมคุณพี่ขามีแค่ลูกนี้ลูกเดียวนะหรือจะเอาไปทำมัดย้อมก็ได้นะคะหรือว่าจะเอาไปแบบ ซักๆแล้วก็ขึ้นไม้แขวนได้เลยแต่ตัวนี้แอลว่าไม่เปื้อนดำไม่เสียหายไม่ชำรุดนะแนะนำคุณพี่ไม่ต้องซัก แนะนำไม่ต้องซัก ยกตัวอย่างบอกว่าทำไมไม่ต้องซักแบบนี้ขึ้นไม้แขวนได้เลยหรือจะเอาไปรีดๆค่ะคุณพี่ขารีดๆผ่านๆก็ได้อย่างเงี้ยค่ะขึ้นไม้แขวนได้เลยเท่าที่เอาดูนะที่เปื้อนดำมันจะมีจุดเล็กๆนะคะเล็กๆน้อยๆจะเจอบ้างแต่ก็ตามเกณฑ์ค่ะคุณพี่ขานะคะประมาณการ 5-15% นะคะ Comfort ค่ะคุณลูกค้าค่ะComfort Color นะคะอุ้ยคือจาก
อันนี้เขียนว่าจาเมกาค่ะ
จาเมกาใช่ไหมคะ นี่มาเลยด้านหน้าด้านหลังจากคุณพี่ อันนี้อะไรจ้า
รวม
เซตรวมสกรีนสวยๆค่ะ ด้านหน้าด้านหลังค่ะคุณพี่
กิลเด้นค่ะ
อู้ Gildan ทำไมสวยจังตัวนี้สวยมาก Gildan ค่ะคุณพี่ค่ะขออนุญาตไซส์อะไรเอ่ย cotton 100ไซส์ประมาณไซส์ L จ้ะคุณพี่ค่ะ Gildan ไซส์ L จ้ะดูค่ะ สวยเลย Gildan ค่ะ
กิลเด้นค่ะ
Gildan จ้ะคุณพี่ค่ะตัวนี้ Gildan Gildan ค่ะใหม่ๆก็เลยอ่ะคุณพี่ค่ะฟุตค่ะ ด้านหน้าด้านหลังค่ะฟุตค่ะ
พุท
ฟุตค่ะคุณพี่ค่ะด้านหน้าด้านหลังฟุตตัวนี้ใหม่มากเขามีราคาติดให้ด้วยไซส์ประมาณ XL ตัวนี้เป็นฟุตผ้า 50-50 นะคุณพี่จ๋าตัวนี้ฟุตผ้า 50-50 ค่ะ 9.99S ค่ะคุณพี่ฟุตตัวนี้ผ้า 50-50 ค่ะ 9.99S ค่ะด้านหน้าด้านหลังผ้า 50-50 นะคุณพี่นะสำหรับตัวนี้นะจ๊ะ
รวมค่ะ
อ่ะตัวนี้จะเป็นงานเซ็ตรวมแบรนด์อู้ใหม่มาก ใหม่มากและผ้าบางดีด้วยคุณลูกค้าค่ะ ไซส์ XL ค่ะ ไซส์ L ค่ะ
รวม
ตัวนี้ก็เป็นเซตรวมนะจ๊ะด้านหลังของ L ค่ะคุณลูกค้าค่ะอันนี้ประมาณการ อาจจะขึ้นไม้แขวนไม่ทันนะคะหรือว่าคุณลูกค้านะดูนะไลฟ์สดนะตอนนี้เที่ยงหรือยังเอ่ยอู้เที่ยง3นาทีคุณพี่ค่ะเที่ยง3นาทีนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วไปทานอาหารพร้อมๆกันเดี๋ยวเราไปกินส้มตำพร้อมกันคุณลูกค้าค่ะ Gildan ค่ะ
ฮาเน็ต
ฮาเน็ตค่ะคุณลูกค้าขาด้านหน้าด้านหลัง โอ้โหใหม่มากอ่ะคุณพี่ ฟุตค่ะคุณพี่ค่ะด้านหน้าเป็นสกรีนสวยๆนะคะด้านหลังเป็นสัญลักษณ์เหมือนกันนะคะแต่ตัวเล็กๆนะจ๊ะ ใหม่กันเลยค่ะ ใหม่ๆสะอาดเลยด้านหลังเป็นแบบนี้ด้านหน้าเป็นแบบเรียบๆคุณพี่ค่ะ อู้ทำไมสกรีนสวยจังด้านหลังเป็นรูปปาก อันนี้เขาบอกว่า2024ด้านหน้าค่ะ Gildan 2ตัวเลย Gildan จ้ะแล้วก็ Gildan ค่ะแอลเน้นย้ำอีกรอบมีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวเป็นเสื้อยืดสีขาวคุณผู้ชายคุณผู้หญิงสามารถสวมใส่ด้วยกันได้ราคา 6,000 บาท F ได้ F เอาได้เอาได้เลยจ้า Gildan จ้า Gildan ค่ะคุณพี่ค่ะ มาเลยค่ะต้องขอบคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดทุกท่านนะคะคุณพี่ขาตั้งแต่คลิปแรกนาทีแรกกันเลยทีเดียวนะคะอุ้ย หลายตัวแล้วนะคะดีกว่าหลายตัวเลยได้ 3-4 ตัวเลยได้นี่ มือเป็นแบบว่าไม่ไปอ่ะ
โคลัมเบีย
โคลัมเบียจ้ะตัวนี้เป็นของโคลัมเบียสกรีนด้านหลังสวยเลยโคลัมเบียจ้ะด้านหน้าด้านหลังค่ะคุณพี่โคลัมเบียสวยๆจ้ะ สกรีนบางตัวสวยเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ
มาริโอค่ะ
มาริโอค่ะด้านหน้าคุณลูกค้าค่ะเป็นการ์ตูนสวยๆนะมาริโอนะคะนี่มาริโอนะก็มานะ
ทอมมี่ค่ะ
ทอมมี่ค่ะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้จะเป็นเรียบๆนะคะเป็นแบรนด์ของทอมมี่เป็นเรียบๆสัญลักษณ์ทอมมี่เล็กๆคุณพี่ค่ะตัวนี้ขาวสะอาดมากขาวสะอาดมาเลยจ้ะคุณพี่ขาใหม่มากนะคะ
รีบอก
รีบ็อกค่ะคุณพี่รีบ็อกตัวนี้ น่าจะเป็นมือหนึ่งไหมคะ รีบ็อกค่ะคุณพี่ค่ะตัวนี้เป็นของรีบ็อกนะคะใหม่ๆสะอาดกันเลย H&M ค่ะคุณลูกค้าค่ะ H&M สกรีนด้านหน้าอู้ทำไมเซ็กซี่มากขอเปลี่ยนอีกสักครั้งได้ไหมเนี่ยไม่เป็นไร H&M นะคะสุดท้ายและท้ายสุดค่ะคุณพี่ค่ะอันนี้เป็นวงหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่แน่ใจเป็นเสื้อวงหรือเปล่านะคะคุณลูกค้าค่ะเป็นตัวนี้นะคะถ้าสนใจคุณลูกค้าค่ะ CF ได้เลยนะคะจะเป็น CF ตอนนี้ก็ได้หรือจะเป็น CF หลังไมค์ก็ได้นะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามาดูไลฟ์สดท่านตั้งแต่นาทีแรกจนจบไลฟ์จบคลิปกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับหมวดนี้เป็นเสื้อยืดสีขาวคุณผู้ชายนะเป็นงานวินเทจก็ว่าได้ราคา 6,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะแอลขอบคุณค่ะ